สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมเกม Glow Hockey นะฮะ เกมใหม่ ที่ผมจะเอามานำเอ้ยนำมา cast ไม่ใช่เอามา เออ ได้ทั้งสองแบบฮะ ที่จริงก็เล่นไปแล้วฮะ เล่นชนะถึงโหมด hard ต่อส่วนโหมด insane ยังไม่ชนะนะฮะ มาเรามาเล่น easy เริ่มใหม่กันก่อนเลยมา โอ้ย เอ็มเกอร์อะไรเนี่ย สาว โอ้ ช่างมันเถอะ โอ้โห ทำไมเวลาอัดแล้วกระตุกมากเลย เอาจริงๆกระตุกมากเลยอะ อ่าข้าว เสียงมันกล้องไงไม่รู้อะ ตอนผมยังไม่อัดนี่ดีกว่านี้นะ ทำอะไรของแกวะ ใช่แผนเดิมเลย สงสารเอาไปแต้มเอา สงสาร เอาไปแต้มหนึ่งไป เริ่มจับทางได้แล้วเอ้ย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 อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ ตรงนี้ไม่น่าสงสารมันเลยนี่แน่ไม่น่าสงสารเลย วินนะฮะแล้วมันก็จะขึ้นอะไรนี่ออกมา ผมก็ไม่สนไม่แคร์นะฮะ มันก็จะให้เล่นด่าน easy ใหม่ผมก็ไม่เอานะไปเล่น medium ต่อ เดี๋ยวไว้วันหลังผมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า <coughs> อ๋อสิพี่ เอาละ เนาะเวรกรรม medium เอาไปแล้วหนึ่งแต้ม hard เพิ่งชนะสุดๆเมื่อกี้เอง เล่นไปแล้วก็เอามาอัดเลย insane นี่ไม่ไหวเลย มุกคล้ายๆของ easy hard นี่มันยากเหมือนกันนะ ผมก็ชื่อว่า hard นะฮะยากมากเลย ถ้าผมเล่นเนี่ยตอนเนี้ยคงไม่ได้เพราะว่าตอนที่ชนะในฟุก ชัวร์ฮะชัวร์ฮะ หกแล้วฮะ เดี๋ยวเสียหน้าอันนี้ให้อันนี้ให้ เดี๋ยวเสียหน้า easy นะว่าทำไม easy ถึงได้ เยอะกว่า ตอนนี้ medium เยอะกว่าละโอ้โห มีอันนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ อันนี้ต้องเอาจริงๆ โอเค win you win โอ้ผมเกลียดโฆษณามากเลยขี้เกียจกดปิด เอา มาถึงด่านที่ยากมากแล้วฮะ เล่นไม่ผ่าน นานๆผมอาจจะฟิวขาดแล้วไปเล่น insane ก็ได้ฮะ แล้วเสร็จแล้วก็จะจบคลิปเลยนะ ลุ้นอยู่ ไอ้ด่านนี้นี่ยากจริงๆ ยิ่งกระตุกอยู่ เอ้ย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  ไม่ยอมให้เข้ากูหรอกนะ เจ้เฮ้ยเหมือนเหมือนตอนพวกเราไอ้พอเราชนะเหมือนตัวเราจะอัปเกรดเวลอะไรเงี้ย เหมือนประมาณนั้นนะ เพราะว่าเหมือนเหมือนจะเล่นง่ายขึ้นอะ เอาจริงๆ ตอนผมเล่นนี่พอยากเสร็จแล้วพอเล่นไปเรื่อยเอ้ยมันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ระหว่างที่ผมพูดนะครับผมก็จะโดนกิน ไอ้แต้มไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยมันเหมือนง่ายขึ้นจริงๆ เหมือนตัวเราอัปเกรดเวลแล้วอะ ช่างมันฮะ อืม มันเริ่มไม่ง่ายแล้ว คือผมก็จอ อ่าฮะปัดปัดปัดนะ เฮ้ย ละสามติดติดละ หกละ เดี๋ยวต้องเจ็ดฮะ เจ็ด ตามมาแล้วโอ้ยสิ้นแล้วสิ้นลมแล้ว ไปแพ้โอ้โห เอาไว้ไว้ไว้ ไปแพ้ โอ้ย นี่ไม่ยอมนะอืม ดักเลย แต่ท่านผู้ชมเห็นอินเซนแล้วจะเครียดมันหนักกว่านี้เยอะนะ ไม่ปัด ปัดเข้ากูตัวเองทำไมเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยฮะ โอ้ยมันตามแล้วมันตามติดๆแล้ว เหมือนเมื่อกี้เดียเลย มันไม่เหมือนแล้วล่ะ <coughs> สีแล้ว เหมือนมีเดียมเลยตอนเนี้ย เราคลิกด่านผิดหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกถ้ามีเดียมเราคงไม่แพ้หรอก เอ้าเฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ฟิวเริ่มขาดแล้ว เฮ้ย <laughs> ฟิวจะขาดแล้วนะจ๊ะ แบบ เฮ้ยอันนี้หาเรื่องกันแล้วเหรอ แพ้แน่นอนตอนนี้ บอกแล้วฮะมันยากจริงฮะ แต่ว่าเอาผมพูดจริงๆนะพอเล่นไปเรื่อยๆแบบอย่างเงี้ยชนะมันอะ มันเหมือนจะเริ่มง่ายขึ้นนะฮะถึงจะเร็ง อ๋อ เรียบร้อยฮะ สี่เท่าแล้วฮะอืม ห้าเรียบร้อยฮะ <coughs> อืมห้าตามเราแล้ว เฮ้ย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 หาเรื่องแล้วฮะ เอ้า ตัวเองทำเองโอ้ ชนะไหมเนี่ยร้อนก็ร้อน ต้องปิดพัดลมตอนอัดนะฮะร้อน เออจริงด้วย อยู่ตรงแอร์ก็สิ้นเรื่องแล้ว ลิสมี ลีมีเอาเว้ยขยับไม่ได้เมื่อกี้จริงๆ แป๊บครับเดี๋ยวมาขอสต็อปแป๊บ โอเคครับก็กลับมาต่อนะฮะ ผมไปหยิบด้วยค่าผมให้เล่นง่ายกับกินขนมปังนะฮะ <laughs> โอเคแล้วมาเล่นต่อเลย <coughs> ถ้าถามว่ามันเล่นง่ายไงฮะเอ้ยลืมปิด แบบผมผมยาวไงผมจะเอาขึ้น เพราะงั้นมันร้อน อ้าว เวรกรรม ตัดยื้อไว้ได้ตั้งนาน อ้าว <coughs> เราไปพูดมุกแบบนั้นแล้วนะ อ้าวเฮ้ยอันนี้ <laughs> ลืม มันชนะเถอะครั้งนี้ โอเคฮะ ครั้งนี้ต้องชนะแน่นอน โอ้ยต้นนาใหม่แล้ว อืมผมขอเปลี่ยนคำพูดเลย เออมาเอ้าเฮ้ย พี่จะแม่นอะไรขนาดนั้น ถ้าผมเล่นไม่ถ่ายคลิปนี่ผมฟิวขาดแล้วเนี่ย อืม เรียบร้อยฮะ มันได้สี่แต้มแต่เพิ่งได้หนึ่งแต้มทุเรศมาก อืม มุกนี้ฮะ ปัดเข้าเองอีก โอ้ตัวเองปัดเข้าเองฮะ ขยับไม่ได้อ้าวเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมก็ขยับอยู่นะฮะ ขยับไม่ได้ทุเรศมากเลย ทำไมแกทุเรศแบบนี้โทรศัพท์ ไอ้ง่าง ด่าโทรศัพท์ตัวเองอีก ก็ตัวเองง่างที่ใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่ใช่แล้วขอโทษครับขอโทษครับ เล่นกับตัวเองนี่แหละ กูยังมันอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยคู่ต่อสู้เฮ้ยไม่เล่นแล้วเหรอ <laughs> นี่ วิชา สกัดไม่ทัน ปัดไม่ทันฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะใช้วิชาลับ เพื่อมีผลอีกที เฮ้ย เกียนเนียนใช้วิชาเราเหรอ ไอ้โกง ชอบลอกเลียนแบบ นี่แน่ สมน้ำหน้าข้าลอกเลียนแบบเฟ้ย จริงไม่แม่นอีกนะจ๊ะ เฮ้ยปัดไม่ทันโหย เซ็ง <coughs> แต่ละฮะ เอ้าเฮ้ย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  ขยับอยู่นะเว้ย นี่แน่ปัดเลย <coughs> ศึกตัดสินนะฮะตอนนี้ ใจชนะอันนาชนะรอบที่สอง โอ้โหดีใจ เฮ้ยโอเคนะครับก็จะจบแล้วนะเหลือ ไม่ได้แล้ว เอาแล้วท่านผู้ชมก็จะเห็นความสามารถในการเล่นของโฟไอ้ ของอินเซนนะฮะ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ เหมือนกันฮะโอเคมาเลย คุณลองดูแล้วคุณจะรู้ เอาเฮ้ยโอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งแต้ม ผมเคยได้แต้มเขาแค่หนึ่งแต้มนะฮะ เจ้หนึ่งแต้มมาแล้วฮะ ตอนนี้ คืออินเซนมันเร็วนะฮะโหมดอินเซนอะ คัน เฮ้ย ผมออกมา มาต่อฮะ จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไหมผมจะได้สองแต้มไหม เอาโถสี่หนึ่งแล้ว ผมแพ้อินเซนนี่ผมไม่เสียใจเลยแต่เริ่มจะเสียใจเย้สองแต้ม เริ่มจะเสียใจเพราะชนะหมวดหามาแล้วเนี่ยยังไม่ชนะอินเซน เอ้าเฮ้ย แพ้โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใน Glow Hockey นะฮะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์และ Subscribe และแชร์ด้วยนะฮะบ๊ายบายครับ